สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับข่าวสารนะครับของกาชาใหม่นะครับแบบเป็นทางการนะครับได้มาเลยครับ ซึ่งก็คือกาชาของพี่แชง พี่แชงของ The Movie Film Red เนาะมาเลยครับทางการ แล้วก็ในคลิปก่อนนะครับผมได้แปล skill ของตัวละครใหม่ครบแล้วเนาะ ซึ่งตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างจะแจ่มมากๆนะครับทั้งหกดาวใหม่สองตัวห้าดาวใหม่สามตัวค่อนข้างจะแจ่มนะครับ แล้ววันนี้ครับข่าวสารแบบเป็นทางการครับได้มาเลยครับ ก็อย่างแรกนะครับก็คือจะมีด่านอีเวนต์นะครับของ Grand Voyage ครับ Grand Voyage นะครับด่านใหม่ครับก็จะมาเลยครับในวันที่สามไอ้หนึ่งสิในวันที่หนึ่งนะครับสิบโมงเช้าเดือนหน้านะครับก็จะมีด่านของดอนคีกเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะ Grand Voyage นะครับมันคือด่านที่สำหรับคนที่เป็นผู้เล่น End Game หรือผู้เล่นที่ตัวละครค่อนข้างจะเยอะและอัพเต็มและคุณต้องเก่งมากๆเพราะด่านนะครับมันจะใช้ตัวละครแบบว่าเวลเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่ไหวนะครับต้องเวลหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยสามสิบสายใหม่ต้องบวกห้าร้อยขึ้นไปแล้วก็ปลด limit เต็ม max เนาะถึงจะสามารถผ่านด่านพวกนี้ได้นะครับมันคืออีเวนต์ของผู้เล่นที่เก่งแล้วเนาะผู้เล่นใหม่เนี่ยอย่าเพิ่งไปลองนะครับ ไม่ไหวนะคือเป็นด่านที่ค่อนข้างจะยากมากๆนะครับก็จะมีมาเนาะด่านใหม่ครับของ Grand Voyage ของดอนครีนะครับ แล้วก็กาชาใหม่ครับอีเวนต์ใหม่ครับกาชาใหม่ของพี่แชงนะครับพี่แชง limited นะครับแล้วก็เบคแมนลัคกี้ลูนะครับหกดาวธรรมดาครับ พี่แชงคือ limited แต่เบคแมนลัคกี้ลูคือหกดาวธรรมดาทั่วไปออกจากกาชาทั่วไปได้นะครับ กาชานะครับก็จะมาในวันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด สิบโมงเช้าถึงวันที่ สามสิบตุลาคมนะครับ ตุลาคมนะครับกาชานะครับอยู่กันถึงสองเดือนนะครับอยู่กันสองเดือนโคตรยาวนะครับ กาชานี้มี rate ออกของใบแดงครับอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ rate เท่ากับกาชาของอุตะนะครับ rate เท่ากันนะ ตัวใหม่นะครับก็คือพี่แชง พี่แชงเนี่ยมันเป็นตัวละครที่จากคลิปก่อนผมแปล skill แล้วผมก็มานั่งคิดหลังไมค์ว่า มันเก่งเกิน <laughs> มันเก่งเกินจริงๆนะ คือ skill ของ super type ของแชงเนี่ยมันสามารถบังคับศัตรูให้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงได้ ทุกตัวเลยทุกตัวเลยบอสก็ได้แต่เว้น super boss super boss ของอีเวนต์คิสนาแคลสไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่บอสธรรมดาทั่วไปโดนเปลี่ยนได้ทั้งหมดครับ โคตรโกง โคตรโกงมากๆคือมันจะอารมณ์เดียวกับไอ้เจ้ามิสเตอร์ทูมิสเตอร์ทูหกดาวครับ เอ่อมิสเตอร์ทูเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนสีตัวเองให้กลายเป็นสีหรือสายอะไรก็ได้ แต่พี่แชงเขาสามารถบังคับศัตรูให้เปลี่ยนสีได้ สมมุติอ่ะแชงคือสีฟ้าแชงไปลงด่านที่บอสเป็นสีเขียวปกติสีฟ้าจะแพ้ทางสีเขียวสีฟ้าจะโจมตีสีเขียวได้เบามากๆแต่พอเจอแชงปุ๊บแชงกด skill ของซูเปอร์ไท บอสจากสีเขียวกลายเป็นบอสสีแดงทันที พอบอสกลายเป็นสีแดงปุ๊บแชงก็จะตีแรงขึ้นเพราะสีฟ้า ชนะทางสีแดงนะครับ แชงมันคือตัวละครที่สามารถเอาไปลงด่านได้ทุกด่าน เน้นย้ำครับว่าทุกด่านเลย เจอสีอะไรก็ตามแชงก็บังคับเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดโอ้โห โกงมากนะครับโกงมากๆเลยอ่ะคือใส่ตัวละครเออกัปตัน กัปตันของแชงเนี่ย หลักๆก็คือเน้นสีฟ้าแต่ก็สามารถเพิ่มพลังให้กับทุกสีได้เหมือนกัน คือสีฟ้าเนี่ยเพิ่มห้าเท่า สีอื่นๆนอกจากสีฟ้าเพิ่มไปสี่เท่าก็คือจะใส่สีอะไรก็ได้เพิ่มทั้งหมดแต่จะเพิ่มสีฟ้าเยอะที่สุดนะครับ แชงมันเลยเป็นตัวละครที่เก่งมากเล่นได้ทุกด่าน buff ได้ทุกตัว โคตรเก่งแชง จะเรียกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครพื้นฐานก็ว่าได้นะครับ ถ้าหากจะเปรียบเทียบก็คือประมาณโรเจอร์หรือลูฟี่กลุ่มก็ว่าได้แต่ โรเจอร์ลูฟี่กลุ่มนั้นมันจะหลากหลายมากกว่าแชงมันคือจะ หลากหลายเหมือนกันแต่มันจะบังคับว่าสีฟ้าเนี่ยจะแรงกว่าสีอื่นๆเนาะ ส่วนแบ็กแมนลัคกี้ลูนะครับ ตัวนี้เขาทำมาเพื่อเป็นลูกน้องของแชงซะมากกว่านะครับเพราะ กัปตันโอเคกัปตันก็ดีแหละก็มีการกด perfect ล้าง buff เกราะได้ก็ดีแหละแต่มันก็ยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ จุดเด่นๆของคู่นี้ผมคิดว่าก็คือ skill ของไม้ตายที่สามารถ buff ได้แรง buff ได้เยอะ turn เอฟเฟกต์แก้วสาม turn ล็อกค่า chain แบบเพิ่มได้สาม turn นะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ เอามาใส่ทีมของแชงเนี่ยแล้วก็จะเหมาะสมมากๆและเก่งขึ้นมากๆครับทีมนะ ส่วนห้าดาวใหม่อย่างกอร์ดอนล้าง buff ดีมากครับ อ่าแล้วก็อ่าบรูโน่กับโคบี้คุงเนาะอันนี้ก็ล้าง buff ได้ดี buff ก็ดีนะครับ ส่วนซันนี่คุง ซันนี่คุงเนี่ยเอ่อมองว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงอีเวนต์ มากๆ เพราะ skill ครับของการล้าง buff ปิดกั้นเรือ ปิดกั้นเรือเนี่ยมันเจอน้อยนะครับนานๆจีนานๆทีจะเจอทีเนาะแต่คาดว่าเดือนหน้าเนี่ย ก็คงจะได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยอยู่นะครับ ส่วนคำถามนะครับที่ว่าอุตะหรือแชงเปิดหาใครดี อันนี้เดี๋ยวค่อยคิดนะ ตอนนี้ขอพูดเกี่ยวกับกาชาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพูดท้ายคลิปนะครับ อุตะกับแชงนะพูดท้ายคลิปนะครับ ก็กาชานี้มี สาม ตู้นะครับ ตู้หนึ่งนะครับ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สิบโมงเช้าถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม ส่วนตู้สองครับ ตู้สองนั้นจะมาในวันที่ สามสิบ เดือนนี้ สิบโมงเช้าถึงวันที่ สิบ นะครับ กันยานะครับ ตู้สองจบ สิบ กันยานะครับ สิบ กันยา สิบโมงเช้านะครับ ตู้สามนะครับ ก็จะมาในวันที่ หนึ่ง กันยาถึงวันที่ สิบ กันยา สิบโมงเช้านะครับ ตู้หนึ่ง จบสิ้นเดือนตุลา แต่ตู้สอง ตู้สาม จบแค่วันที่ สิบ กันยานะครับ ซึ่งหลังจาก สิบ กันยาเนี่ย อืม อาจจะมีอะไรมาก็ได้นะครับ จริงๆเนี่ยอันนี้ผมขอคิดล่วงหน้าก่อนนะครับ คือกาชาของ The Movie Film Red เนี่ยเขาออกแผนผังมาแล้ว จะมี สาม ช่วง สาม เดือน ซึ่งผมก็คาดไว้แล้วแล้วล่ะ ตั้งแต่เดือนก่อนเนาะ เพราะกาชาอุตะเนี่ย กาชาอุตะตู้หนึ่งนะครับ มันจบในวันที่ สามสิบ ตุลาเหมือนกันเลย คือจบ สิ้นเดือนตุลา แชงก็จบตุลาเหมือนกันครับ ซึ่งตอนนี้เอาเพิ่งสิงหากันยาเนาะ เดือนกันยานะครับ กันยาคือกาชาของแชง สิงหาคือกาชาของอุตะ แล้วตุลาคือกาชาของใครล่ะ ตุลาคมนะครับ ก็จะมีตัวละคร limited มาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น limited ของ The Movie Film Red มานะครับ เหลือใครล่ะ ลูฟี่ไง <laughs> เหลือลูฟี่ไง ลูฟี่มาแน่ๆตุลาคมนะครับ แต่ปัญหาก็คือตัวละครของ Treasure Map ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปของ Treasure Map ดูได้ไหม เอ่อ มีขึ้นมาไหม ไม่มีฮะ ตัวต่อไปของ Treasure Map อะมันคือ Chopper Chopper The Movie Film Red ซึ่งมันเป็น The Movie Film Red แบบชุดสีดำ ซึ่งตอนนี้มันมีพวกกลุ่มหมวกฟางที่เป็นชุดของเนี่ย ชุดแบบว่าอ่าแฟนซีหรือชุดอ่าช่วงแรกๆของเนื้อเรื่องครับมาแล้ว แต่ชุดของกลุ่มหมวกฟางชุดดำอ่ะที่ในพวกโปสเตอร์ของ The Movie Film Red อ่ะยังไม่มา ซึ่งหมวกฟางชุดดำเนี่ยน่าจะมากลางเดือนนี้ กลางเดือนนี้นะ หลังจากวันที่อาสิบกันยานะครับ เพราะกาชาของแชงมันจบสิบใช่ไหมล่ะ ตู้สองตู้สามของแชงเนี่ยมันจบวันที่สิบกันยา หลังจากสิบกันยาเนี่ยก็จะเป็นกาชาของพวกเอ่อ Treasure Map กาชาของ คิสนาแคลส Treasure Map คิสนาแคลสกาชาสองอันเนี้ย ก็อาจจะมีพวกกลุ่มฟางชุดสีดำซึ่งเป็นตัวละครพิเศษมาก็ได้ แต่ลูฟี่อาจจะยังไม่โผล่มาลูฟี่อาจจะโผล่มาทีเดียวก็คือเป็นเดือนของตุลาคมนะครับ อันนี้คือการ คาดการณ์ล่วงหน้านะครับ จะมาจริงหรือไม่จริงยังไงก็รอฟังข่าวเนาะแต่ แน่ๆก็คือว่า The Movie Film Red ของรอบนี้ มาสามเดือนนะครับ อันนี้คือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมาสามเดือนนะ สิงหากันยาตุลานะครับ นี่คือเดือนของ อ่ากันยานะครับ กาชาของพี่แฉงนะครับ ก็เอาไป เอ่อคิดดูเนาะ เอาไปคิดกันดูนะครับว่าจะเปิดกาชาพี่แฉงเลย หรือจะดองรอตุลาคมดี เพราะผมก็ไม่อาจจะแนะนำได้ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอะไรจะมานะครับ แค่เป็นการคาดเดานะ ซึ่งกาชาของพี่แชงนะครับ ตู้หนึ่งนะครับ ก็เปิดครั้งที่หนึ่งกี่เพชรวะ ครั้งหนึ่งห้าสิบเพชรเนาะเออกาชาห้าสิบเพชรอีกแล้ว ครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสิบสองนะครับ ก็จะได้ตัวละครเพิ่ม rate ออกหนึ่งตัว เปิดครั้งที่สอง สาม สี่ ห้าใบแดงหนึ่งใบนะครับ แล้วก็เปิดครั้งที่ยี่สิบนะครับยี่สิบจะได้ตัวละคร limited หนึ่งตัวนะครับ limited นั้นจะเป็นอะไรก็ได้เนาะอาจจะเป็นแชงก็ได้เหมือนกันนะครับหนึ่งตัวนะครับ เปิดครั้งที่ยี่สิบห้านะครับก็จะเพิ่ม rate ออกใบแดงเพิ่มกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะแหละแต่มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ออกได้เหมือนกันนะครับผมเคยเจอมาแล้ว <laughs> แล้วก็เปิดครั้งที่สามสิบก็ได้ตัวละครของ Limited แน่นอนนะครับ ส่วนกาชาตู้สองตู้สามนะครับก็จะแตกต่างจากตู้หนึ่งตรงที่ว่า ตู้สองนะครับเปิดครบสามสิบครั้งได้แชง Limited แน่นอนหนึ่งตัว ตู้สามเปิดครบสามสิบครั้งได้เจ้าเบคแมนลัคกี้ลู หนึ่งตัวนะครับ ก็ตู้หนึ่งเป็นตู้สุ่มตู้สองเป็นตู้ของแชงตู้สามเป็นตู้ของเบคแมนลัคกี้ลูนะครับ ส่วนตัวละครหลังตู้นะครับหลังตู้หนึ่งนะครับก็จะมีแชงเนาะแล้วก็จะมีเบคแมนลัคกี้ลูนะครับ หกดาวธรรมดาโอ้โหสีฟ้าล้วนๆเลย สีฟ้าเยอะจังฟ้าอืมแจ่มๆก็จะมีมาเรียมีโล มีโซคิงคีแอมอนคู่นะครับ ประมาณนี้แหละ ส่วนไอ้เจ้าเตโซโล แล้วก็เซโต้เนี่ยสองตัวเนี้ย เดี๋ยวเวลร้อยห้าสิบก็จะมานะครับก็จะเก่งขึ้นนะแต่ได้มาก็ งั้นแหละเอ้ยแต่เตเนี่ยไอ้เจ้าเตโซโลเนี่ยถ้าหากเวลร้อยห้าสิบมาครับ มันสามารถ buff ล็อกค่า chain ได้ถึงสี่เท่านะครับสี่เท่านี่คือเยอะที่สุดในเกมนะครับ แต่ต้องเวลร้อยห้าสิบนะ แล้วก็กาชาตู้หนึ่งของแชงครับก็จะมีตัวละคร limited เกือบทั้งหมดในเกมครับเพราะไม่มีอุตะ ไม่มีแค่อุตะนะครับนอกนั้นมีทั้งหมดนะครับทั้งลูฟี่ เอสยามะไคโดไฮบริดหนวดขาวโรเจอร์ลูฟี่กลุ่มยามาโตะ อาลูฟี่ฟ้าลอเขียวคิดแดงโอเด้งโรเจอร์มีทั้งหมดนะครับเว้นแค่อุตะที่ไม่มีนะตู้หนึ่งนะครับ ส่วนตู้สองนะครับก็จะมี limited ก็คือ เป็นแชงนะครับแชงลูฟี่โรเจอร์หนวดขาวแล้วก็โอเด้งนะครับตู้สองเป็นของสี่ตัวละครนี้นะ หกดาวธรรมดาเหรออืมก็ถือว่าธรรมดาแฮะ ได้เมาโก้หรือคิดหรืออุติก็ดีนะครับโอเด้งก็แจ่มนะ ส่วนตู้สามนะครับตู้สามเป็นตู้ของยามะเอสไคโดไฮบริดโอ้โห เอ้ยตู้สามมันดีจังวะ ถ้าหากคุณต้องหาตัวละครใหม่แบบว่าที่เป็น limited แต่ไม่ใช่แชงอะนะ แต่ไม่ใช่แชงนะ ตู้สามถือว่าแจ่มอยู่นะครับเพราะมีทั้งเอสยามะไคโดไฮบริดลูฟี่กลุ่มถือว่าแจ่มนะครับล้อเขียวก็แจ่มอยู่นะ อืมเปิดตู้ไหนดีเหรอ ถ้าหากเป็นผู้เล่นใหม่ครับผู้เล่นใหม่แนะนำหนึ่งแน่นอนครับเพราะหนึ่งเนี่ยมันมี limited ครบเนาะ ส่วนตู้สองเหรอเออ ลูฟี่ก็แจ่มนะแต่ไอโอเด้งนี่แหละ โอเด้ง limited ของผู้เล่นใหม่มันคือตัวละครแจกฟรีนะครับโอเด้งคือแจกฟรีของผู้เล่นใหม่นะ ก็ไม่ค่อยแนะนำอ่ะไปเปิดตู้หนึ่งดีกว่าผู้เล่นใหม่นะครับ ส่วนผู้เล่นเก่าครับขาดตัวไหนเปิดตู้นั้นง่ายๆครับโอเคมาแล้วพูดกันครับว่า แชง กับอุตะเปิดตู้ไหนดีกว่ากัน เปิดกาชาอุตะหรือแชงดีกว่ากัน คิดยากนะ คือแชงก็เก่งแชงก็เล่นง่ายอุตะก็เก่งอุตะก็มีล้าง buff ได้ด้วยคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทั้งคู่เนี่ย มันเก่งมากๆทั้งคู่เลยและแถมมันเป็นตัวละคร limited ทั้งคู่ด้วย ถ้าหากจะให้เลือกสักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับ ผมขอแนะนำว่า แชงดีกว่า เพราะแชงเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมาะกับคนที่เล่นไม่ค่อยเป็นนะ <laughs> จริงๆนะ เพราะคุณแค่จัดทีมสีฟ้าไปเลยแค่เน้นสีฟ้านะครับแค่เน้นสีฟ้าเจอด่านสีอะไรก็ได้คือเจอบอสสีแดงสี เหลืองสีม่วงคือเจอบอสสีอะไรก็ได้นะ แค่แชงกด skill ของ super type ก็สามารถเปลี่ยนบอสนั้นกลายเป็นสีแดงได้เนาะคือสามารถบังคับเปลี่ยนสีได้ เลยทำให้แชงเนี่ยสามารถลงด่านได้ทุกด่านนะครับ ผมมองว่าแชงเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่ายกว่าดูดีกว่าก็เลยแนะนำแชงนะครับ และอุตะอุตะมันอ่อนเหรอไม่ได้อ่อนนะแต่มันแค่เล่นยากกว่าแชงนิดหนึ่งแค่นั้นแหละนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อุตะนั้นยังเก่งไม่สุด เพราะอุตะนั้นอนาคตหกดาวบวกจะมาอันนี้คือมาแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะมาเดือนไหนกลางเดือนนี้เดือนหน้าไม่รู้สิแต่หกดาวบวกอุตะมาแน่นอนหกดาวบวกนั้นมาจะเก่งขึ้นหรือเปล่าเก่งขึ้นแน่ๆแต่เก่งขึ้นขนาดไหนอันนี้ยังไม่รู้เนาะ แต่ตอนนี้นั้นหกดาวอุตะหกดาวแชงผมแนะนำแชงมากกว่าอุตะนะครับแนะนำประมาณนี้ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนชอบอุตะอวยอุตะ เปิดอุตะซะยังไงครับตัวละครที่คุณรัก ก็ยังดูดีกว่าเนาะคือสมมุติ คุณอวยอุตะคุณรักอุตะแต่ผมบอกว่าเปิดแชงเถอะคุณไม่ชอบก็จบเนาะ เปิดหาตัวละครที่คุณชอบดีกว่านะครับ หรือถ้าหากคุณยังคิดไม่ตกเปิดใครดี พี่แนะนำแชงแต่ผมยังคิดมากอยู่จะเปิดดีไหม ถ้าหากยังคิดไม่ตกยังกังวลอยู่แนะนำว่ารอเดือนตุลาคมครับ รอไปเลย ถ้ายังคิดไม่ออกนะว่าจะแชงหรืออุตะดีนะ รอตุลาคมดีกว่า รอตัวใหม่ของ The Movie Film Red เดือนตุลาดีกว่า พอมาครบสามตัวนะครับสามตัว Limited ครบปุ๊บทีนี้แหละค่อยมาดูกันว่าจะเปิดใครดี ตอนนี้ยังคิดไม่ออกรอตุลาดีกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะ แนะนำแชง ถ้าหากอวยใครเปิดตัวนั้น ถ้าหากคิดไม่ออกรอตุลาคมนะครับ แนะนำประมาณนี้ครับ คือแชงอุตะแม่งเก่งทั้งคู่เลย ผมยังคิดไม่ออกเลยนะจริงๆนะผมกะว่าผมจะรอตุลาดีกว่าคือมันโอ้โห มันเก่งทั้งคู่อะนะ มาอีเวนต์นะครับ ถ้าหากนะครับคุณนะครับเกลือจากกาชาอุตะนะครับลุงบันใจดีครับแจกอุตะฟรีๆนะครับแต่เป็นตัวละครห้าดาวธรรมดานะ <laughs> นี่คืออุตะนะครับห้าดาวธรรมดานะครับเอาไปปลอบใจนะครับของอีเวนต์เดือนหน้านะครับ อีเวนต์นะครับก็จะมาในวันที่ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้านะครับ สิบโมงเช้าถึงวันที่สามสิบตุลาคม <laughs> อีเวนต์นี้อยู่กันโคตรยาวครับอยู่กันสองเดือนครับอีเวนต์โคตรยาวสองเดือนนะครับ เป็นอีเวนต์นะครับลงไปเล่นนะครับเพื่อเก็บอาแท่ง แท่งเชียร์คอนเสิร์ตอะ เก็บครบได้ของรางวัลเนาะก็คล้ายๆกับอีเวนต์เก็บเต่าลุงนะครับมึงเหมือนกันเลยคือจากเต่าลุงเป็นแท่งคอนเสิร์ตนะครับ ก็ รางวัลของอีเวนต์นะครับสูงสุดก็จะได้เพชรห้าสิบเม็ด ได้กุญแจเงินสี่อัน กุญแจทองหนึ่งอันนะครับค่อนข้างจะเยอะนะแล้วก็จะมีพวกตั๋วแดงหกดาว ต่างๆนานาแล้วก็จะมีอุตะแจกนะครับอุตะฟรีนะ อีเวนต์การเก็บแต้มทั่วไปนะครับลงเล่นเก็บแต้มเนาะ ซึ่งตัวละครนะครับที่เพิ่มของ drop มากที่สุดก็จะเป็นแชงแล้วก็เบคแมนลักกี้ลูเนาะเพิ่มของ drop สามชิ้นนะครับ เอ่อแล้วก็ไอ้เจ้า ลืมชื่อมันชื่ออะไรนะ กอดอนเออกอดอนนะครับกอดอนบรูโน่โคบี้อาเท้าสั้นซันนี่เนาะซันนี่คุงนะครับก็จะเพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นสองชิ้น อุตะสองชิ้นชอปเปอร์หนึ่งชิ้นชิกิหกดาวบวก ต้องชิกิหกดาวบวกนะครับ หกดาวบวกเพิ่มขึ้นหนึ่งชิ้นไอ้ มีโอกาสสิมีโอกาสนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นหนึ่งชิ้นอุตะฟรีด้วยเนาะ แล้วก็มีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มของ drop เพิ่มขึ้นหนึ่งชิ้นก็จะมีโซโลซันจิหกดาว ฮิโยริหกดาวอูติหกดาวเซตโต้หกดาวเตโซโลหกดาวบูลเลตหกดาวบวกนะครับ บูลเลตต้องหกดาวบวกนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ห้าดาวทั่วไปเนาะ คือไอ้เจ้าบูลเลตเซโต้และก็เตโซโลเนี่ยเดี๋ยวจะมีการอัพอ่าอัพเวลหนึ่งร้อยห้าสิบมา เวลหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเก่งขึ้นนะครับ อีเวนต์ก็มีประมาณนี้ครับข่าวสารประมาณนี้ครับแนะนำประมาณนี้เนาะ โคตรคิดหนักเลยอะ จริงๆนะ คือถ้าหากคุณคิดไม่ออกนะครับแนะนำรอตุลาคมนะครับแบบผมนะผมกะจะรอเนาะคือมันคิดไม่ตกนะ แชงก็เก่งอุตะก็เก่งเดือนหน้าก็มาอีกโอ้โหมันจะมาเยอะแยะ มาโคตรเยอะช่วงเนี้ย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอีกไหมสวัสดีครับ